Gemini นะแอบเชียร์อันนี้เนาะก็จะเป็นโมเดลขนาดที่ใหญ่กว่า ChatGPT แล้วก็มีความสามารถที่มากกว่าในส่วนของการรับ Input Gemini เราจะส่งรูปภาพเข้าไปได้ด้วย ให้เขาวิเคราะห์ภาพให้เราว่าในภาพมีใครอยู่บ้างนะครับหรือเราส่งเสียงเข้าไปให้เขาวิเคราะห์ว่ามันน่าจะเป็นเสียงอะไรฉะนั้นตัว Gemini จะเป็นโมเดลที่ใหญ่กว่า ChatGPT นะครับทำอะไรได้บ้างนะครับตัวความสามารถพื้นฐานเนี่ยคล้ายๆกันเนาะแต่ว่าด้านท้ายเนี่ยจะไม่เหมือน ChatGPT และจะมีความสามารถในการอธิบายภาพแล้วก็การวิเคราะห์ภาพด้วย ตัวอย่างแต่งนิทานที่มีช้างกับลิงนะครับกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีช้างตัวใหญ่ใจดีชื่อพายเนี่ยเขาก็เป็นตุเป็นตะสุดท้ายเป็นเพื่อนที่รักกันอยู่ในป่าอะไรก็ว่าไปเนี่ยหรือให้เขียนโค้ดนี้ก็ได้เขียนโค้ด Python ในการคำนวณหาพื้นที่สามเหลี่ยมนี่เลยเขาอธิบายชัดเจนนะครับอันนี้คือการรับค่า Input สูตรในการคำนวณพื้นที่สามเหลี่ยมแล้วก็การประมวลผลเนี่ยมีคอมเมนต์มาให้ด้วยเลยพร้อม run พูดง่ายๆ run ได้เลยพวกนี้นะครับ